สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ วันนี้แม่เจนจะพาไปดูงานปั้นปูนสด ราหู เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ